สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีวันอังคารแบบนี้ครับน้องๆครับโอ้โหนะฮะเป็นไงกันบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าครับน้องๆเอาละครับและสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Garry's Mod กันอย่างเช่นเคยนะครับแต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะวันนี้เนี่ยยังไงครับ เรามาอยู่กันใน map อะไรครับนี่นะใครส่งเราเข้ามาอยู่ใน map นี้นะฮะเอ๊นะเหมือน map นี้เนี่ยนะครับจะเป็น map ที่ดูเป็นเกี่ยวกับ ถ้าเป็นภาษาต่างประเทศเขาเรียกว่าเราอยู่กันที่ countryside นะเราอยู่กันที่ เขตชนบทนะซึ่งดูเหมือนจะมีเป็นบ้านเรือนนะอยู่หลายแห่งเลยทีเดียวนะครับแต่บริเวณบ้านเรือนที่เราเห็นกันอยู่แบบนี้นะครับโอ้โหนะดูเหมือนว่าจะไม่มีคนอยู่เลยเอาละครับเดินสำรวจกันหน่อยนะครับว่านะใน map นี้เนี่ยมันมีอะไรที่เป็น secret ซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับอาจจะมี Easter egg อะไรบางอย่างนะครับเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆนะครับ มีไฟลุกเดี๋ยว เฮ้ย อะไรครับนั่นน้องๆเฮ้ย เหมือนจะเป็นคนนะเป็นคนที่มีไฟลุกอยู่นะครับเฮ้ยแล้วทำไมเราเห็นเป็นเงาเขากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยเราเห็นแค่เงาเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วหลบก่อนหลบก่อน อุ้ยหลบหลังรถก่อนเอ้ยเดี๋ยว เอาละฮะ อุ้ย ชายผู้นั้นเขากำลังทำอะไรอยู่น่ะ แล้วไปหัวก็เป็นไฟแบบนั้นเขาเป็น Ghost Rider หรือเปล่าเนอะแต่ดูแล้วไม่น่าใช่นะเหมือนมือเขาถืออะไรบางอย่างที่เป็นคบเพลิงอยู่นะฮะ เอาละฮะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเฮ้ย เหมือนเขากำลังจะไปตรงไหนอะ เขาดูเหมือนจะมีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง ไปแล้วเขาเดินไปที่บ้านหลังนู้น เราค่อยๆย่องตามเขาไปดูเงียบๆนะว่าเขาจะไปทำอะไร เฮ้ยคุณรอด้วยอย่าเดินเร็ว เดี๋ยวถ่ายไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อุ้ยเลือดสาดครับ อุ้ย เกิดการฆาตกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นโอ้โหแล้วเลือดสาดกระจาย เอาแล้วแย่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาทำผมครับอย่าเพิ่งครับเดี๋ยว หลบหลังต้นไม้ก่อน เอาละเดี๋ยว เขาน่าจะไม่เห็นเรานะฮะเขาน่าจะไม่เห็นเรา อุ้ย เกิดฆาตกรรมที่บ้านหลังนู้นครับ เราขอไปดูหน่อยนะครับว่า มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอ้าวมีศพอยู่ศพใครเนี่ย อ้าว โหชุดแบบนี้ป้าแกนนี่อย่างแน่นอนโอ้ยเอาแล้วโอ้แล้วป้าแกนนี่อยู่ดีแกมาโดนอะไรแบบนี้ได้เนี่ย เอาละดูเหมือนว่าบริเวณนี้ก็จะมีของมีอะไรนี่คือตู้อะไรเนี่ยตู้เย็นหรือเปล่าตีดูสิเฮ้ยเดี๋ยว ลืมไป การตีนี่จะเป็นการเรียกไอ้ฆาตกรนั้นมาหรือเปล่านะเดี๋ยวนะ เราจะไปทางไหนดี มันอาจจะกลับมาหาเราก็ได้นะ เราไปส่งเสียงเอ้ยเฮ้ยมาแล้ว อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนการที่เราไปตีแบบเมื่อกี้มันทำให้ มันได้ยินเสียงบางอย่างแล้วมันกำลังเดินตามมาเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยคุณเห็นผมมาเนี่ยเฮ้ยคุณเดินทะลุต้นไม้ได้ไงเฮ้ย เอาแล้วครับ ตัวอะไรครับเนี่ยโอ้ยพยายามหนีกัน เราต้องมาหาที่หลบให้ได้ เฮ้ยไอ้ฆาตกร นาย ฉันจะไปฟ้องตำรวจว่านายทำการฆาตกรรมคนอื่น ไอ้คนไม่ดี อย่านะ อย่านะ ฉันถ่ายรูปนายไว้แล้วเดี๋ยวฉันจะส่งรูปไปให้ตำรวจ แล้วนายจะมาทำอะไรฉัน นายทำอะไรฉันได้เหรอฉันมีเหล็กนะฉันจะตีนะอ๋อยา โอ้โห เอาฮะเรามาเกิดใหม่เฮ้ย เดี๋ยว เหมือนมันไม่ได้มีแค่คนเดียว ไอ้คนนี้ใส่หมวกไอ้โม่งมาด้วยแล้วถือ pickaxe มาเฮ้ยเราจะอยู่ทำไมเราต้องวิ่งก่อนแล้วอุ้ย เอาแล้วเอาแล้วนี่มันหมู่บ้านฆาตกรหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้มีแค่มันคนเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีวะมาได้ไงพุทโธโกงหรือเปล่าโอ้มีการเฮ้ย teleport ได้ โอ้มัน teleport ได้เลยครับน้องๆ เอาไอ้ตัวใส่หมวกไอ้โม่งนี่มัน teleport ได้ อ้า ไม่รอดอีกแล้วนะครับพี่สมบอย โอ้โหมีตัวใหม่มาเพิ่มอีก เอาละเรากลับมาเกิดใหม่ บริเวณไหนเนี่ยเฮ้ยมีที่ให้เราหลบอาศัยหรือเปล่า เอาละ ป่านี้พวกฆาตกรมันน่าจะยังไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะเราจะต้อง พิสูจน์หลักฐานได้ไอ้เดี๋ยวไม่ไง ไอ้โม่ง pickaxe เอาอีกแล้ว โอ้โหโหดร้ายซะเหลือเกิน โอ้โหแล้วมันซ้ำด้วยมันซ้ำศพนะซ้ำศพแต่ฟ้อง GM <laughs> ทำมารยาทไม่ดีนะครับ นี่นะฮะเอ้าฆาตกรโอ้โหตัวนี้ warp ได้นะถ้า warp ได้พี่โอ้โหดูตัวเรา <laughs> ตัวเราเลือดยังพุ่งกระฉูดอยู่เลยนะโหดจริงๆนะครับโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไอตัวนี้ถือขวาน เอ้ย เอ้ยไอ้นี่ก็ถือขวานเหมือนกันแล้วหน้ากากแบบนี้นี่มันหน้ากากเจสันโอ้โห เอาแล้วครับโหดโหดจริงๆนะแต่ละตัวนะเอาแล้วดูเหมือนว่าฆาตกรเนี่ยมันไม่ได้มีแค่2-3แบบแล้วนะมันน่าจะมีเยอะกว่านั้นเอาละฮะฆาตกรเยอะแบบนี้เนี่ยเราจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรนั่น เฮ้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจโอ้ยมาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจครับช่วยไปจัดการหน่อยครับตอนนั้นมันมีพวกฆาตกรเต็มไปหมดเลยนะไปเลยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจัดการมาให้ได้นะครับเอาละครับ เดี๋ยว คุณจะหันมามองผมทำไมครับตามผมมานี่คุณไม่รู้ใช่ไหมว่าฆาตกรอยู่ไหนตามผมมา มาเลยครับ อ้าวเฮ้ย ตำรวจ หรือว่านายก็เป็นพวกเดียวกับฆาตกรนี่ไงนี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้วตำรวจจัดการมัน เร็ว อุ้ยไอ้นี่ถืออีโต้อุ้ยโอ้ยโหดร้ายหันขาหันคอโอ้ยถือดาบ โอ้ยเสียบตำรวจโอ้ยเอาแล้วครับ โอ้ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะน่าจะ อยู่ไม่ได้แล้วนะหมู่บ้านแห่งนี้ <laughs> นะครับมันโหดจริงๆนะครับแต่ละตัวเนี่ยนะฮะโอ้โหเฮ้ย มีการวางกับดักด้วยนะแต่ลองเป็นติดกับดักดูซิว่าเป็นไง อ้าวติดกับเฮ้ย เดี๋ยว ขยับไม่ได้เดินไม่ได้เดินได้แล้วโอ้โหมีการหยุดไปแป๊บหนึ่งนะโอ้นี่ไงถ้าเราติดกับดักมันนะเราจะเดินไม่ได้ไปชั่วคราวนะ อ่ะเดี๋ยวเอานะฮะเดี๋ยวเฉลยเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะตื่นเต้นกับฆาตกรกันเกินไปนะครับนี่นะครับวันนี้นะครับพี่สบอยนะครับไปเห็นใน Garry's Mod นะครับเขามี mod เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือ mod Friday 13 นะ Jason Voorhees นั่นเองนี่นี่นะครับ mod นี้นะครับก็คือ mod ฆาตกรเจสันนะครับจากซีรีส์เรื่องFriday the 13 นั่นเองนะครับแบบนะแต่พี่สบอยก็บอกก่อนว่าพี่สบอยก็ ไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับแต่พอจะรู้นะครับว่าไอ้เจสันเนี่ยนะมันเหมือนมันเป็นพวกฆาตกรที่ใส่หน้ากากนะครับแล้วก็มีความโหดเหี้ยมนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเหยียบกับดักตายเลยดิโอ้ยนะอ่ะนี่นะครับตามนี้เลยนะครับเจสันวอฮีเนี่ยที่เขาทำเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเขาทำมา8แบบนะครับแล้วก็อย่างที่เราได้เห็นกันไปคร่าวๆนะครับว่าแต่ละแบบเนี่ยก็มีอาวุธที่แตกต่างกันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันทีละแบบทีละตัวกันเลยดีกว่านะครับสำหรับแบบแรกเนี่ยเจสัน P2 นะ P นี่น่าจะมาจากคำว่า phase แน่นอนนะครับ phase 2หรือเปล่านี่นะฮะวิเจสันฆาตกรโรคจิตเฮ้ย มีเจาะถุงที่ตาด้วยแล้วตามันเป็นเรืองแสงอย่างกับแมวนะ นี่นะฮะโอ้โหมันถืออะไรครับนี่ตัวนี้นะฮะถือ pickaxe นะครับโอ้เจสันชาวไร่นะฮะมีเลือด 1,000 HP นะก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรเท่าไหร่นะครับ อ่ะต่อไปเลยนะเราดูเจสัน P3 หรือว่า phase 3กันหน่อยนะครับโอ้นี่ฮะเจสันเวอร์ชันนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นหน้ากากที่เป็น signature ของเขาแล้วนะครับหน้ากากรูๆแบบนี้นะฮะและเวอร์ชันนี้เนี่ยนะฮะเขาถือขวานอยู่นะฮะใช้ขวานเป็นอาวุธนะครับแล้วก็มีเลือดอยู่ที่ 1,000 HP เท่ากันเลยนะครับ อ่ะต่อไปเอ้ยเขาทำอะไรดิเอ้ยเดี๋ยว วางกับดักเอ้ย นี่นะฮะ NPC ยุคใหม่นี่เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะครับมีการวางกับดงวางกับดักได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเผลอเดินไปเหยียบแบบนี้นะแล้วก็จะแอกนะเสียเลือดไปเลยนะอ่ะนะผ่านจาก P3 ไปแล้วเรามาดู P4 กันต่อนะหรือว่าเฟส 4นะครับนี่ครับเฮ้ยกลับมาก่อนนะเฟสนี้เนี่ยนะครับเขาเริ่มจะใช้อีโต้ยาวแล้วนะครับนี่นะฮะมีดอีโต้ยาวนะแล้วก็ดูเหมือนว่าใบหน้าของเขาเนี่ยยังคงคอนเซปต์เดิมอาจจะมีรอยเลือดบ้างนะครับบริเวณหัวของเขานะต่างจากเฟส 3ที่เฟส 3ไม่ค่อยมีหัวแตกนะเฟส 4นี่หัวแตกไปแล้วนะครับน่าจะไปโดนใครเขาฟันมานะครับอ่ะทีนี้ดูกันต่อนะครับที่เจสันเฟส 6นะครับแล้วเฟส 5มันหายไปไหน เฟส5หายนะครับเอาเฟส6นะเฟส6เหมือนแกจะใช้หอกนะครับโอ้แล้วหัวแกเฮ้ย หัวมันเริ่มจะเป็นซอมบี้แล้วนะ นี่นะฮะ สังเกตดีๆนะครับ ผิวหนังเนี่ยมันไม่ใช่ผิวหนังมนุษย์แล้วนะฮะโอ้ผิวหนังออกแนวซอมบี้นะฮะแล้วก็ใช้อาวุธเป็นหอกแบบนี้นะครับนะดูน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ ต่อไปกันที่เฟส7นะจะเป็นยังไงเฟส7โอ้ยอุ้ย เวอร์ชันนี้เถื่อนเว้ยนี่มีโซ่คล้องที่คอแบบนี้นะฮะแล้วก็ถือดาบยาวนะถือสปาร์ต้าแบบนี้นะครับแล้วเนื้อตัวนี่ก็ดูค่อนข้างจะมอมแมมนะครับโอ้ยนะดูเหมือนจะเฮ้ยเดี๋ยว ปากฉีกนะผิวหนังนี่หายหมดแล้วนะครับโอ้โหเห็นปากทะลุมาด้านข้างแบบนี้เลยนะครับสำหรับเฮ้ยข้างหลัง อู้เห็นเป็นกระดูกหมดแล้วนะครับเจสันเฟส7เรานะ อ่ะไปกันต่อที่เฟส8นะครับเฟส8เป็นไง อ่ะถือขวานเหมือนกันนะลักษณะคล้ายๆกับขวานพวกนักดับเพลิงนะครับและเฟสนี้เนี่ยผิวหนังร่างกายนะเอ้ย ก็เริ่มจะดูเปื่อยๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจะดูเปื่อยๆแต่ดูแล้วเนี่ยเฟส7ได้ดูจะเยินกว่านะครับ อ่ะไปต่อกันที่เฟส9นะครับเฟส9นี่อะไรครับนี่นะถือขวานเหมือนกันอีกแล้วนะเฟสหลังๆนี่ชอบถือขวานเว้ยเอ้ยแล้วดูเอ้ย อุ้ย เฟสนี้มันสยองนะนี่นะ ดูผิวหนังของเขาซะก่อนนะครับ มีความผุพองมีความบวมปูดนะอย่างกับมันสมองนะฮะโอ้โหนี่นะดูมือดูกระดูกโผล่นะครับเรียกว่านะยิ่งเฟสเยอะๆเนี่ยมันยิ่งน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับซาวินี่เจสันนะครับเขาไม่ได้บอกว่าเป็นเฟสอะไรนะแต่น่าจะเป็นเฟสที่ ultimate <laughs> นะอ่ะนี่นะฮะซาวินี่เจสันเราเวอร์ชันนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวนะ ถือสามง่ามนะครับแล้วหัวนี่ติดไฟตลอดเวลาแบบนี้นะครับมือก็ติดไฟตลอดเวลานะครับโอ้โหร่างนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นร่างที่ น่าจะเถื่อนสุดแล้วนะในบรรดาเจสันทั้งหมด ซึ่งก็จริงด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ 6,000 HP นะครับในขณะที่เจสันเฟสอื่นๆเนี่ยจะมีแค่ 1,000 อ๋อตัวนี้ 1,700 1,700 อ๋อ8กับ9เริ่มโหดขึ้นมาหน่อยนะแต่เฟสนี้คือโหดสุดๆนะเฟสซาวิดี้เจสันแบบนี้นะฮะเอาละครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปสิงร่างของซาวิดี้เจสันดูนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรให้เราเล่นบ้างครับอ่ะมาแล้วนะเฮ้ย อะไรดิวาง trap วางกับดักนะไป อ้าวเฮ้ย เอาละครับน้องๆครับแหมนะอัดเกมอยู่ดีนะครับเกมค้างซะงั้นนะครับนะก็เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราดูรีวิวของเจสันกันแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับแต่เดี๋ยวยังมีคลิปเหลืออีกนิดหน่อยครับที่พี่สบอยอัดทิ้งไว้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่สบอยจะมาตัดต่อให้ดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่สบอยขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามดูกันต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ